ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เข้าร่วมงานพิธีในฐานะผู้รับเชิญหรือแขกในพิธีการ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง แจ้งแนวทางปฏิบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล กรณีร่วมงานประเพณีในช่วงหาเสียงเลือกตั้ง ต้องระมัดระวังไม่ให้ผิดกฎหมายเลือกตั้ง ตามข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เลขที่ข่าว สองห้าหนึ่งทับสองห้าหกแปด วันที่เผยแพร่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สมัครรับเลือกตั้งสามารถเข้าร่วมกิจกรรมหรือประเพณีต่างๆได้ตามปกติ เช่นงานแต่งงาน งานบวช งานศพ หรืองานพิธีทางศาสนาอื่นๆ แต่ต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมายและระมัดระวังไม่ให้การเข้าร่วมนั้นเข้าข่ายเป็นการหาเสียงที่ผิดกฎหมาย โดยห้ามให้เงินทรัพย์สินและผลประโยชน์อื่นใด กรณีผู้สมัครรับเลือกตั้งเข้าร่วมงานในฐานะผู้รับเชิญ หรือแขกในงานพิธีการ เช่นเจ้าภาพบังสุกุล หรือมีชื่อเป็นประธานในพิธีงานบุญ โดยเจ้าภาพเป็นผู้จัดเตรียม แต่ห้ามมิให้ผู้สมัครมอบเงินหรือสิ่งของไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม หรือการกระทำใดๆอันอาจเข้าข่ายเป็นเหตุจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนให้ตนเองหรือผู้อื่น อันเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนมาตรา หกสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม